สวัสดีครับบ้านเฮานกเขาใหญ่ครับ <coughs> มื้อนี้ออกมาหน้าครับผม นี่นะครับ บรรยากาศอยู่หน้าครับนี่ ไอ้นี่บ่ได้ว่านครับ นั่นละไอ้นี่บ่ได้ว่านครับ ว่านกาไว้ถดำครับนี่ บรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮาครับ <coughs> นี่ครับมื้อนี้ก็บ่ได้เอานกมานำครับ เบิ่งบรรยากาศหน้าครับ สารบ้านเฮาครับ มันก็ตกดีหลายครับช่วงนี้เมื่อคืนฝนตกครับพอดีได้ใส่รอบไว้ สิพาพี่น้องมาลุ้นมายามเบิ่งว่าได้โตบ่ แต่ว่ารู้สึกว่าได้ยินเสียงแล้วพี่น้อง นี่ครับใส่ไปนี่ครับ ได้ยินเสียงอยู่พี่น้องได้ยินเสียงดิ้น จักสิเป็นอีหยัง หาเบิ่งครับ แม่นโตอีหยังเนาะ <coughs> ตัวยังล่ะ โอ้พี่น้อง เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งครับ โอ้ปลาคอซี่โตครับผม ปลาคอซี่โตครับ โอ้พอได้ปนแล้วพี่น้องเอ้ย มือนี่ก็แล้วเวลานึงแล้วครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องคุณอ่ะคุณอ่ะ ซี่โตครับพี่น้องซี่โตคุณอ่ะ นี่โตงามๆเลยครับ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อกับเขาแล้วมื้อนี้ โอ้งามคักเว้ยป่าแม่ ครับ โอ้รอบก็รอบเฮ็ดเองนะครับนี่รอบเฮ็ดก็เฮ็ดพ่อ ซ้ำนั่นแหละครับ ได้ปลาคอซี่โตพี่น้องโอ้หมานหมานหมานแล้วหมานแล้วมื้อนี้หมานแล้ว เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา จังซั่นล่ะครับ นี่แหละครับ วิธีอีสานบ้านเฮาหากินแบบบ้านๆเดี๋ยวสิไปให้ยายอ้วนป่น ครับแม้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามนำแน่ หัวตะเฮ็ดคลิปครับเฮ็ดคลิปว่าเป็นดอกกับหัวตะเพิงเฮ็ดนี่ละ ฝากนะครับ ฝากไว้เป็นจักช่องเลยเด้อน้องใหม่ครับอยากเฮ็ดลองเบิ่งว่าเป็นจังได นี่แหละครับหมานแล้วครับหมานแล้วครับได้ตำป่นแล้วครับสวัสดีครับ